สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ สิพามาเบิ่งโบสถ์ ศาลาโบสถ์เพิ่นสิพี่น้องครับ มุมสูง นี่ยังสร้างบ่ทันแล้วพี่น้องครับ โอ้ คือสูงแท้บัดนี้ เอา นี่เสาทางตัวนี้ไหม อุ้ย คือสูงแท้ ตาย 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 ตาย
ไม่ตายหรอก
โอ้ ขึ้นมาบัดนี้หำหดเลยบัดนี้ เอา อุ้ย คือสูงแท้ สูงครับ เป็นโบสถ์ ล่างเดี๋ยวมาแบบน้อยๆ บ่แม่นตัวนี้พี่น้อง โอ้ สูงครับ จากมุมสูงครับ พิธีบวชครับ หมู่บ้านเป็นแห่นาค เป็นบ้านช้าง จากมุมสูง เห็นไหม สิกล้าลงบ่ล่ะไป โอ้ ว่ามันหลังน้อยๆ ขึ้นมาใหญ่เนาะ เออ มันสิหมดเป็นร้อยล้านพุ้นติ ถึงสิแล้วเนี่ย
เหยียบแล้ว เหยียบร้อย
เอ้อ หลังใหญ่ หลังใหญ่ก็ ผมนึกว่ามันหลังน้อยๆ เดี๋ยวขึ้นมา ได้ขึ้นมาเบิ่งข้างบน ส่ำโบสถ์ทั่วไปสองหลังเลยเนาะ ฟัง ครับ ยาว โอ้ ขึ้นมาแล้ววินเว้ย โอ้ <laughs> จะได้สิลงได้บ่เนี่ย เอา จะได้สิกล้าลงบ่เนี่ย ลงพี่น้องเอ๋ย ได้สิกล้าลง เนี่ย บ่ได้เฟียเสาไว้ติพี่น้อง เอา มุมสูงครับ อ๋อ เป็นบันไดลงอีกทางหนึ่งติพี่น้อง สิลงพี้แล้วซั่นน่ะ บ่กล้าลงทางพุ้นแล้วครับ โอ้ย สิเปิดไฟสว่างไสวคือจะเนาะ ให้รถหกล้อแล่นเข้ามาจอดทางโซนทางนี้ได้ วนทางแล่นเข้ามาครับ บรรยากาศบ้าน หมู่บ้านช้าง บ้านตากลางครับ ตำบลกะโพ อำเภอท่าตูม กันนาหญ้านา มีเฟียงใหม่ก็สิเห็นช้างเพิ่นมาปล่อยเลี้ยงแถวๆ นี้พี่น้อง สะออนออนซอนท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่าผู้ข้าอยู่บ่ได้โดน วินบัดทีนี้ สูงคักอีหลีเด้ พุ้นน่ะ โอ้ มันมีความรู้สึกว่ามันมีความกดอากาศดีพี่น้อง ขึ้นมา เดี๋ยวสิไปอัน ญาติเก็บนาคนำเพิ่นอยู่นี่ มาจอดเบิ่งทีมงานเนาะ เฮ็ดงานนำครับ ต้องแรงต้องแรงจังซี่ล่ะเนี่ย แอบแอบซุ่มซุ่มดู อันนี้มันสิกล้าลงบ่เนี่ย เอา คือจะได้สิกล้าลงไปตารางบ่เนี่ย เอา สูงพี่น้อง โอ้ย สูงก็ปลายไม้อีกเนาะ หลังคาโบสถ์เพิ่น ก่อน ก็บ่ตกหรอกครับ จากมุมสูง นี่เดี๋ยวเข้าไปทางในหมู่บ้านครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ลมเย็นมาเป็นบาด ซ้อนซ้อนพี่น้อง เคยมาพักแรมอยู่นี่ครับ เคยมาพักแรมอยู่นี่ มีการมีงานช่วงหนึ่งมันช่วงโควิดก็ได้มาอยู่ เปิดโอกาสให้มาทำมาหากินอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ จากมุมสูงครับ เอาผู้ขาสิลงไป คือบ่กล้าลงบัดนี้ เอา ขึ้นแล้วยันลงบ่ได้อยู่พี่น้องเอ๋ย เนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง